เรากลับมานาโกย่าแล้วนะ เดี๋ยวจะไป อ่าจิบลิพาร์ค บางคนเขาเรียกกิบลี่อ่ะ อ่า ที่เป็นสตูดิโอทำการ์ตูน Spirited Away อ่ะ เพื่อนๆเรียกกันว่ายังไงมั่งอ่ะ อ่า ตอนแรกอะเบียร์อ่านว่าจิบลี่ แต่คุยเขาบอกว่ามันอ่านว่าจิบลิ ก็เลยอ่านว่าจิบลิ <laughs> การเดินทางนะ จะต้องใช้สายรถไฟใต้ดินสายสีเหลือง อ่า อะไรนะ ฮิกาชิยามะไลน์ ไปลงที่สถานีฟูจิกาโอกะ แล้วก็ต่อ ต่อรถไฟ เสร็จแล้วต่อรถไฟสาย linimo ไปลงสถานีไอชิคิวฮากุคิเนนโคเอ็น ชื่อสถานียาวมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย ค่อยดูไปแล้วกัน ข้ามเลย ข้ามเลย จะนั่งรถไฟสายสีเหลืองไปจนสุดสายเลยนะ ขึ้นจากนาโกย่า แล้วก็ไปลงที่ฟูจิกาโอกะ เอ่อ เป็นสิบสถานีอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สถานีนะครับ เพื่อไปต่อสาย linimo ไลน์ เดินมาต่อสาย linimo ตรงนี้ ลงล่างเหรอ ลงที่สถานีไอชิคิวฮากุคิเนนโคเอ็น ชื่อสถานียาวมากเลย เราก็จะเดินมาที่ อ่า Expo สองพันห้า Aichi เนี่ย แล้วมันก็จะมี อ่า จิบลิพาร์คเนี่ยเห็นไหม คนจะแต่งตัวคล้ายๆการ์ตูนมากันหลายๆคนเลย เขาแต่งตัวสไตล์เหมือนกับในการ์ตูนของจิบลิอ่ะ ยกตัวอย่าง อย่างคนนี้เป็นต้นอ่ะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปตรงนู้นใช่ป่ะ
น่าจะไม่รู้
แดดร้อนมาก อันนี้มันเป็นถาวรหรือว่าเป็นชั่วคราวอ่ะ
ถาวร
ก็คือมีตลอดทั้งปีถูกไหม
ก็มีเพิ่มเติมใช่ไหม
แสบตามาก โอ้โห โคตรร้อนเลย ไปไหนอะ
เอ้าไปแลกตั๋วหรือเปล่า
แลกทำไมนั่นก็คือตั๋ว
คนอื่นเขาต้องแลกตั๋วกันมัน
ไม่ต้องแลก สำหรับทางเข้านะก็คือ ตรงตรงนาฬิกาเนี่ยมันจะมีลิฟต์ ให้เรากด ขึ้นลิฟต์ แล้วก็ลงไปข้างล่าง ถ้าไม่ขึ้นลิฟต์ก็นี่ลงบันไดนี่
ได้เหรอ
ได้แต่เดินไกลเพราะฉะนั้น ขึ้นลิฟต์ดีกว่า
ลงลิฟต์
เออนั่นแหละลงลิฟต์ มันร้อนมาก ลงไปแล้วก็จะอยู่ทางด้านขวามือตรงนั้นนะ เสร็จแล้วก็เดินเข้าไป ตรงนั้น ไม่รู้ข้างใน เขาจะห้ามถ่ายหรือเปล่า
เขาบอกว่าไปซ้ายหรือขวา
ขวามือ นู่นน่ะเดินเข้าไปอีก โคตรร้อนเลย
นั่นไปที่ร่ม
อืม เข้าที่ร่ม ทำไมข้างในมันดูโล่งๆไม่มีอะไรเลย มันอยู่ตรงไหนเนาะ
ข้างใน
แล้วตรงนู้นอะไรอ่ะ นู่นน่ะ
กำลังสร้างใหม่
อ๋อ ก็คือเหมือนในการ์ตูนใช่ป่ะ
อืม
หวังว่าข้างในแอร์จะเย็นนะ เฮ้ย ถ้าไม่มีแอร์ไม่ไหวแน่ พอเข้ามาด้านในนะเขาบอกว่าถ่ายรูปได้นะแต่ว่ามีบางโซนที่ห้ามถ่ายรูปก็เขาจะให้ตั๋วโรงหนังมาด้วยนะน่าจะมีการ์ตูนอะไรให้ดูสักอย่างแหละ แล้วก็เข้ามาด้านใน ขนาด ขนาดมาวันธรรมดาก็คือ คนต่อแถวยาวมาก จุดถ่ายรูปกับ พูดอะไรนะหรือว่า faceless ตรงนี้นะใช้เวลารอแถวรอแถวตรงเนี้ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะถึงจะได้ถ่ายเนี่ย ก็ด้านในก็จะมีฉากของ การ์ตูนเรื่องอื่นๆอีกหลายๆเรื่องนะ นี่ เช่นเรื่องนี้กับเรื่องนี้เนาะ ก็ ใครรู้จักบ้างเนี่ยมีการ์ตูนเรื่องอะไรบ้าง นี้ฉาก อันนี้เรื่องอะไร ก็มีฉากนั้นด้วย เป็นเครื่องบินนะ ฉากที่ คนถ่ายมากที่สุดก็คือฉากไรหน้านะ คนแน่นมาก ดูดิ เหมือนไม่ได้จำกัดรอบตามรอบอ่ะ เอ่อ จะมีการ์ตูนหลายๆเรื่อง แล้วก็จะมีฉากหลายๆฉาก ซึ่ง เอ่อ ที่คนมันแน่นเนี่ย เพราะว่าคนเขาต่อแถวจะถ่ายรูปอะนะ มันก็เลยแบบทำให้แบบ แน่นแน่นมีต่อแถวอยู่เรื่อยๆ อืม ยูบาบะ ยูบาบะ อันนี้ลิน เอ๊ะ ลุงนี่ชื่ออะไรนะ
อะไรคามาจี้
เออ คามาจี้ อืม จิฮิโร่กับ ชื่ออะไรแล้วนะ โคฮาคุ ทีนี้มาถึงห้องทำงานของยูบาบะนะ แต่ว่ายูบาบะเราถ่ายรูปด้วยไม่ได้นะครับ เราถ่ายรูปหนังได้อย่างเดียว แล้วก็มีเนี่ยไอ้สาม สามหัว นกอยู่ไหนวะ ก็จะมีคนมาถ่ายยูบาบะ หลายคนเลยนะ มีคน น่าจะชอบนางเยอะนะ ดูสิ ถ่ายยูบาบะกันเลย ก็มีหน้าต่างให้ส่องได้ ไม่เยอะนะ ไปดูความวุ่นวายในร้านของฝาก ร้านของฝากคนแน่นมาก ดูสิ แทบไม่มีที่เดินเลย แต่ว่าของฝากก็คือแบบมี หลายแบบนะ หลายอย่าง โดนหลายตังค์อะเข้ามา โอเค แล้วนี่ก็หมดแล้วนะ ยังเข้าอีกเหรอ?
ไม่จิ้มน้ำหน่อย ไม่มีแล้วเดี๋ยวไปดูร้านข้างนอก
อืมไป คนเยอะมาก เยอะชิบหายเลย <laughs> ขนาดมาวันธรรมดานะ กะว่าแบบ คนจะน้อยๆ โคตรแน่นเลย แค่ต่อ
นี่ เราได้ของฝากมาด้วย
อืม ของที่ระลึก
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกลับห้องแล้วเดี๋ยวเอามาแกะมาดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง
หลายตังค์
รวมทั้งหมดวันนี้เสียไปหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดเยนนะ
เจ็ดพันเยน
หนึ่งหมื่นเจ็ดเดี๋ยวเรามาแกะไปในห้องดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดู
อืม นี่คือตัวอย่างของฝากที่ซื้อมานะ ของที่ระลึกนะ ก็จะมีแผ่น Spirited Away นะ แผ่นแท้ แล้วก็จะเป็น เหมือนกับเป็นแฟ้ม แฟ้มนะ อ่า อันนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ต่อไปแล้วเรียบร้อย อันนี้กล่องเก็บไว้ มีนี่ ยูบาบะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นการ์ดนะ แล้วก็เป็นรูปปั้นเทพ นี่รูปปั้นเทพในโรงอาบน้ำ ก็ faceless แล้วก็เจ้าโบ กับอีกาตัวเล็กนะ นี่ ยูบาบะ แวะมากินข้าวหน้าปลาไหลร้านอุยานาสึ อยู่ตรงใกล้ๆกันกับดองกี้ในเมืองนาโกย่านะ ลงสถานีรถไฟซากาเอะ จะมีข้าวหน้าปลาไหลอย่างเดียวเลยเนาะ อันนี้ของคุยชุดใหญ่นะครับ ของเบียร์สั่งมาเป็นถ้วยเล็กๆนะ ก็จะมีเป็นเซต เพิ่มเพิ่มอันเนี้ยอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนนะ แต่ของเบียร์เป็นเซตอยู่ละ อันนี้เหมือนจะมีน้ำซุปมาให้แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กินยังไงเหมือนกันเนาะ
นี่ไงอ่ะวิธีกิน
ฮะ มันไม่
เขาเรียกว่าอันเนี้ยฮิมาบุชิอะไร
อืมไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจะลองกินดูก่อนแต่คุยบอกว่าอร่อยนะ
แต่เต็งเขาแบ่งให้เต็งเต็งจะกินอันนี้
ไม่ต้องมันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่มันปลามันน้อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกินไปเลย
ก็กินด้วยกันอ่ะ
ยังไม่ต้องยังไม่ต้องเอามาอืม
ร้อนเนาะร้อนเนาะ
อืมอร่อยอร่อยอันนี้คือถ้าเขาให้ใส่อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
อืมแบบตักมากินอ่ะจริงๆมันต้องกินในถ้วยนี้
อ๋อเหรอ
อืม
อันนี้เดี๋ยวใส่เป็นซุปแล้วกันนะงั้นมันคือน้ำชามั้งอืม สุดร้อนอ่ะ
ร้อนหมดทุกอย่างเลยนี่ก็ร้อน
อากาศมันร้อน น่าจะกินของเย็นๆ <laughs> ข้างนอกร้อนมากนะ ร้อนแบบสุดๆเลย
ไม่ใช้ช้อนเหรอ ขอใช้ช้อน ก็ไม่ทำ
เนี่ยปลาไหล เนี่ย
กินและดีด้วยบำรุง อ่านมา
ขอผักดองหน่อยนะ ร้านนี้มันเป็นร้านแบบบริการตัวเองนะ เดินเข้ามา จะต้องกดสั่งอาหารที่ตู้ด้านหน้า แล้วก็จ่ายเงินเลย แล้วมันก็จะได้ตั๋วมา นั่งรอที่โต๊ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเรียกว่าอาหารของหมายเลขตั๋วคุณเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เดินไปรับอาหารมานั่ง พอกินเสร็จ ก็เก็บไปวางไว้ตรงที่ที่เขาให้ วางนะ ซึ่งร้านอาหารแบบเนี้ยค่าอาหารมันก็จะถูกลงกว่าปกติหน่อย เพราะว่า เขาไม่ต้องจ้างพนักงานเสิร์ฟเข้ามา ซึ่งปกติอะข้าวหน้าปลาไหลมันเป็นอาหารที่ราคาค่อนข้างสูงนะ อย่างอย่างจานของหุยอะ เมื่อกี้เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ เมื่อกี้รวมรวมรวมทั้งหมดอะคือสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
สองพันสาม
ของเบียร์สองพันสาม
แต่ถ้าไปร้านอื่น
ของเบียร์ พันสามถ้าไปร้านอื่นมันจะอาจจะสูงถึงสี่พันเยนได้เลยอืมใช่
อันนี้อาจจะสี่พัน